ฟังเสียงท่อกัน นะเห็นไหมนั่นแหละ
มาเพิ่มทางเดินหายใจครับคันนี้มา
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปอนหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดครับผม ช่องนี้มีแต่รถนะ <laughs> ก็คลิปนี้อยู่ที่ร้านมาฆะเจริญการช่างนะครับอำเภอสวี มาทำอะไรอีกแล้วเนาะไม่แต่งก็จอดนะครับ เดี๋ยวพาเดินชมรอบคันก่อนนะ ใครรู้บ้างว่าอะไรเปลี่ยนแปลงแตกต่างอะไรจากเดิม ต้องเป็นคนที่ช่างสังเกตนะ ถึงจะดูออก ถ้าใครดูออกก็คอมเมนต์มาด้วยนะ ดูดิ ใครจะทายถูก ท้ายคลิปผมจะเฉลยเนาะ ดูให้จบก่อนนะ อย่าเพิ่งกรอไปนะเสียงก็จะดังหน่อยนะครับ พอดีอยู่ติดกับถนนสายหลักเลย อยู่ติดกับถนนขาล่องใต้เลย อยู่ที่แยกสวีเลยนะ ก่อนถึงสะพานลอยซ้ายมือ ท่อคันไหนครับเนี่ย <laughs> นี่ครับ ก็เป็นท่อขนาด แปด นิ้วนะ เรียงสามก็กำลังไล่เก็บเชื่อมอยู่นะครับ ยังเชื่อมไม่เสร็จที ร้านนี้เน้นโชว์รอยเชื่อมนะครับ ท่อหลักก็จะเป็นสี่นิ้วนะครับ ที่ซอยตามท่อก็สี่นิ้วเหมือนกัน ข้างในมีลิ้นกั้น กั้นเสียงให้ออกทุกใบ เชื่อมโดยช่างเกม
ช่างเกสุดหล่อ
<laughs> ช่างเกมสุดหล่อเออโสดไหมครับ โสดไหมครับ
สุดกระปิดกระปอย
<laughs> ถามช่างดีกว่า เอ่อ ช่างโสดไหมครับ
อะไรนะ
โสดไหมครับ
โสดไหมครับ
ครับ
วันนี้ยังไม่โสดเลยครับ
<laughs>
วันนี้เมียอยู่ครับไม่โสด
เอาวันนี้เมียอยู่นะครับ ถ้าวันไหนเมียไม่อยู่ก็คือโสดนะครับ โอเค ตามนั้นนะครับ มาใส่ท่อเพิ่มนะ ใส่เพิ่มอีกสามใบของเดิม ของเดิมเนี่ย เป็น เก้าจุดห้า หรือว่า สิบ นิ้วนั่นแหละ ผมไม่แน่ใจแล้ว เรียงเจ็ดเนาะ แล้วผมจะเพิ่มให้ออกใต้ถังน้ำมันไฮดรอลิกเนาะ นี่ด้านซ้ายให้ออก ตรงนี้นะ สามใบที่กำลังทำอยู่
มามาเพิ่มทางเดินหายใจครับคันนี้มาเพิ่มทางเดินหายใจ
<laughs>
ปอดไม่ค่อยดีอยู่
ปอดไม่ค่อยดีนะครับ มาเพิ่มทางเดินหายใจนะครับ เพิ่มอีกสาม เดี๋ยวรอชมกันเลย รอฟังเสียง สามแปดจอมพลัง ให้ช่างทำงานไปนะครับ อย่าไปกดดันนะครับ เดี๋ยวจะออกมาขี้เหร่นะ เป็นงานเน้นโชว์รอยเชื่อมนะครับ จะไม่ขัดลบออก นี่ประมาณนี้เลย สวยๆ เขาเรียกเกล็ดอะไรครับนี่ <laughs> ช่างเขินเขินกล้องนะครับ เขินกล้อง ตอนนี้ก็กำลังเชื่อมตัวยึดท่ออยู่นะครับ ทรงก็ประมาณนี้เลย แปดนิ้วนะ แปดนิ้วเรียงสาม เจาะจากท่อเมนหลักด้านนู้นนะครับ อ่า ที่เป็นรูๆอยู่นะ จะมีตะบองเลดอยู่ด้านบนอีกนะ ยึดตะบองเลดเป็นที่เรียบร้อย ป้ายเพจร้านนะครับ นี่ มาคะอำเภอสวีเบอร์เบอร์โทรตามนี้เลย เผื่อใครสนใจ ทำท่อรถถังอวกาศเรือดำน้ำได้หมด <laughs> เซลเล่นนะเซลเล่น
แต่เดี๋ยวดำน้ำต้องเอาแบบมีเครื่องนะ
<laughs>
เดี๋ยวซื้อมาแบบเครื่องไม่มีละ
น็อตน็อตเลนนะ นี่ ปิดหน่อย ดูดีขึ้นมาทันที
เลดไม่มีก็มีเนียมแม่งเลย
เออเลดไม่มีก็มีเนียมเลย
ถ้ามีเนียมไม่มีก็ฟิวเจอร์บอร์ด
<laughs> ไม่ใช่หรอ นี่เราก็จะ อ่าอัดซิลิโคนให้เรียบร้อยนะครับ นี่ดูดีขึ้นมาทันที นี่นี่ก็รีวิวขาค้ำฝาโปรงนะ ไม้ไผ่ เป็นแผ่นอลูมิเนียมนะ นี่ตอนแรกมันจะอยู่โล่งแบบนี้เลย อ่า สวัสดีครับ อย่าเพิ่งงงกันนะครับ พอดีเมื่อวานเนี่ยเสร็จตอนเย็นแล้ว แล้วแสงมันน้อยถ่ายออกมาไม่สวยนะ ผมก็เลยมาปิดคลิปที่บ้านแทนนะครับ โอเค อย่างแรกเลย ที่ด้านหน้าที่ผมบอกว่าทำอะไรไปใช่ไหม แต่ผมได้โพสต์ไปเมื่อคืนแล้วดิ แล้วบางคนก็อาจจะรู้แล้วเนาะ โอเค งั้นเฉลยเลยแล้วกัน ก็คือได้ทำการยกกันชนขึ้นอีกนะครับ ขึ้นอีกหกเซนเนาะ ที่จริงเนี่ยมันจะห่างเลยตรงนี้ มันจะห่างแล้วมันจะดูแปลกๆนะครับ นี่ก็ได้ยกกันชนขึ้นอีกหกเซน แล้วก็บันไดข้างด้วยนะ นี่นี่ก็ยกขึ้นตามกันไป จะได้เสมอกัน โอเค เฉลยแล้วนะ แต่หลายคนก็อาจจะรู้แล้วแหละ เพราะว่าผมได้โพสต์ไปแล้วเมื่อคืนนี้ ลืมเลย แหม นี่ผ้าคลุมก็เพิ่งใส่เมื่อกี้เลยนะ มันก็เลยจะเป็นเส้นหน่อย พอมัน มันก็เดี๋ยวมันจะหายไปเองนะ นี่มันก็หายเป็นปกติแบบนี้ ก็ยกกันชนขึ้นแล้วก็จะดู ดูสวยกว่าเดิมนะ ผมว่าตอนแรกมันห่างๆแล้วมันอยู่ย้อยๆยังไงไม่รู้ โอเค นี่เมื่อวานก็ได้ปิดแผ่นอลูมิเนียมด้วยนะ เป็นแผ่นอลูมิเนียมนะ แล้วก็มาตัดให้เข้ารูปกับกันชน ตอนแรกเนี่ยมันโล่งมากเลยนะ มันโล่งแล้วมันดู ดูไม่แข็งแรงดูแปลกๆครับ ก็เลยหาอะไรมาปิดเนาะ ก็ใส่เป็นน็อตเลนนะครับเนี่ย อ่า แล้วก็ใส่ซิลิโคนอัดเรียบร้อย เนียนๆเลยสวยๆ สองข้าง ท่อก็ที่ทำไป นี่ ออกฝ่ายนู้นนะ สามปาก ข้างนี้เจ็ด อันนู้นสาม <coughs> คันเดียวเนี่ย สิบท่อแล้ว สิบใบแล้ว ก็คือมาเพิ่มทางเดินหายใจนะ ช่างบอก <laughs> นี่ เดินเป็นท่อเมนคู่ขนานนะ ท่อเมนก็เดินเป็นสองนิ้วครึ่งนะ เดินคู่ ที่จริงไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้ก็ได้นะครับ พอดีว่าของผมเนี่ยเสียงมันไล่ไม่ได้นะ ลิ้นปกติมันจะมีลิ้น เอ่อ ลิ้นไว้กั้นระหว่างห้องอ่ะ คือเราสามารถดึงลิ้นไล่เสียงให้กระจายออกทั่วๆกันได้นะ แต่นี่ลิ้นมันไม่สามารถทำอย่างนั้นได้นะครับ ท่อที่เขาใส่มาให้นะ ก็เลยจำเป็นต้องทำเป็นท่อเมนคู่ขนานนะครับ เป็นสูตรของทางร้านอีกแล้ว แปลกดีครับ <laughs> นี่นะครับ อ่า ตรงส่วนตรงนี้ก็จะเป็นคอสวมนะ สามารถถอดได้ดึงออกไปเลย พร้อมกับชุดท่อสามใบฝ่ายโน้น เผื่อเวลาเรา service นะ ประมาณนั้น แหมดูมุมนี้ก็หล่อแล้ว <laughs> เต็มดิ อ่า เดี๋ยวพาไปดูท่อกันนะครับ นี่ เดี๋ยวให้ดูทรงก่อนแล้วกัน เดี๋ยว มันจะอยู่ประมาณนี้นะ ด้านข้างเต็มๆไกลๆ นี่ เป็นแปดนิ้วนะ ถ้าสิบนิ้วมันจะต่ำเกินไป แล้วก็พื้นที่มันจำกัดด้วย มันจะอยู่เข้ากลางพอดีเลย ประมาณนี้ ทรง นี่ครับ ใครสนใจสอบถามเบอร์นี้เลย นี่ปกติมันจะมีลิ้นกั้นอย่างนี้นะ ทุกคนเห็นไหม เห็นไหม นั่นแหละ เราสามารถดึงหรือว่าผลักให้เสียงท่อเนี่ย มันออกมากออกน้อยนะ แต่ในแต่ละใบนะ ส่วนรูสุดท้ายเนี่ยจะไม่มีนะ อ่า เห็นไหม อ่า นั่นแหละเขาเรียกว่าลิ้น สำหรับคนที่ไม่รู้นะ ใครรู้แล้วก็ โอเค นี่ ก็เดินมาจากนู่นเลย ตรงนี้ก็ เป็นโค้งหักศอกแล้วนี่ <laughs> ส่วนมากจะเป็นงานเน้นโชว์รอยเชื่อมนะครับ งานดิบๆเลย ใช่ ที่ยึดก็ยึดกับถังน้ำมันเลยนะ แข็งแรงแน่นอน ยึดก็ยึดสองจุดนะครับ จุดที่ถังน้ำมันจุดหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ หิ้วมันไว้นะครับ มุดถ่ายให้ดูกันเลย อ่า โอเค ประมาณนี้ครับผม คลิปนี้ก็ อ้อ ลืมเลย ลืมให้ฟังเสียงท่อได้ยังไง แหม จะรีบไปไหนใช่ไหม มาครับ มาฟังเสียงท่อกัน โอเคครับก็ดังประมาณนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ หมดแล้ว ก็ฝาก กดติดตามกดถูกใจด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ